สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ยามค่ำคืนแบบนี้ค่ะ วันนี้ค่ะจะมารีวิวการติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์ของเจ็ตสกีนะคะ วันนี้ค่ะกับเจ็ตสกีอะไรนะ รุ่นอะไรนะวันนี้ค่ะเป็น 60 วัตต์เลยเนาะ RXP ใช่ไหม
IP ตัวใหม่
RXP ตัวใหม่ค่ะนะคะ เรามารีวิวให้ดูเลย
ก็เลยนะครับ
เป็นไฟสปอตไลท์ 60 วัตต์ค่ะยี่ห้อขวัญเลือกติดตั้งเป็นตำแหน่งนี้นะคะ
ตำแหน่งนี้นะ
ดูลำแสงด้านหลังเนาะ
เอาไฟท้ายกันดูไฟท้ายกันด้วยเลยเอาเต็มเลย
ไฟท้ายเนี่ยเป็นสีแดงนะคะ พร้อมกับ ไฟ นี่ลองส่องทาง
เต็มเต็มดำนะ
เห็นแล้ว
ไฟหน้านะครับผมนี่ไฟหน้าเป็นเส้นนะครับ 60 วัตต์ลำแสงดีมากเลยนะครับผม
โอ้โห ค่ะ
แล้วก็ขาวครึ่งเหลืองครึ่งไฟสูงครับเป็นไงครับผมสเต็ปนี้
ค่ะ
ครับผมแล้วสเต็ปพิเศษอะไรรู้ไหม
ค่ะ
ใส่ให้เขาไปนี่นะดูนะ เฮ้ยมันมามีด้วยไง แล้วตกอีกโอเคแล้วก็มีแสงนี้นะครับ วิบอีก
อือฮึ
แยกอีกซ้ายขวาไปดูหน้าสิ หน้าดู
เอาละค่ะ อันนี้หนูห่างพอสมควรกับสเต็ปใหม่นะคะ กับเจ็ตสกีค่ะ นี่เป็นสวิกสเต็ปนะคะ นี่มันจะเป็นแบบนี้เลย เก๋จังเลยอ่ะ เนาะเหมือนคล้ายๆขอทางใช่ไหมพี่ขวัญ นี่ อันนี้ลำแสงสีเหลืองค่ะ โอ้โห พึบพับมาก
มี2สเต็ปให้เลือกนะครับสีละ2สเต็ปโหโคตรเฟี้ยวอ่ะ
สีละ 2สเต็ปให้เลือกค่ะ นี่เอาละค่ะ ลูกค้าท่านใดค่ะ สนใจอยากติดตั้งไฟเจ็ตสกีแบบนี้ เป็นสวิกสเต็ปแบบนี้ ขอให้แจ้งร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์มาได้เลย สวัสดีค่ะ